สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ คลิปที่จะพูด ในต่อไปนี้ครับ ก็เป็นคลิปพิเศษของผมนะครับ เพราะว่า มันเกิดขึ้นเนื่องจากหลังจากที่ผมได้มีโอกาสฟัง นายกแพทองธารแถลงผลงาน เก้าสิบ วันไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับ ก็ทำให้คิดว่าเอ๊ะเรื่องนี้ผมต้อง หา โอกาสมาพูดคุยกับทุกๆท่านครับ ผมคิดว่าหลายท่านที่ได้ฟังการแถลงผลงาน เก้าสิบ วันของรัฐบาลแพทองธารไปเมื่อเช้านี้นะครับ นะก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่ ผมก็ได้ฟังท่านก็ได้ฟังไปแล้วนะครับท่านมีความเห็นอย่างไรต่อการแถลงผลงานใน เก้าสิบ วันของรัฐบาลแพทองธารนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะ ได้มีการทำคลิปในวันนี้หรือก่อนหน้าที่จะมีการแถลงผลงาน เก้าสิบ วันของรัฐบาลแพทองธารเนี่ยนะครับ ผมได้โพสต์คลิป ไปก่อนหน้านี้ประมาณวันสองวันนะครับ โดยผมตั้งชื่อประเด็นที่ผมได้โพสต์ไปไว้ว่าแถลงผลงาน เก้าสิบ วันครับทำใหญ่แต่ในกลวงครับ ก็วันนี้ คุณแพทองธารก็ได้ แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าคลิปที่ผมโพสต์ไปเมื่อวันทั้งวันที่ผ่านมานั้นนะครับมัน ตรงกับการกระทำของรัฐบาลของคุณแพทองธารคือทำใหญ่ครับ ทำใหญ่แต่ในกลวงครับ ผมทวนให้อีกนิดก็ได้ครับทำใหญ่คืออะไรครับทำใหญ่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นนิสัยของพรรคเพื่อไทยก็ได้ใช่ไหมครับเพราะผมเคยเห็นนะครับเคยสังเกตการเคยติดตามอยู่เนี่ยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับ ถ้าจะทำอะไรก็ต้องทำให้มันใหญ่ให้มันแกรนเข้าไว้ เสียเงินเสียทองไม่ว่าครับแต่ขอให้มันดูยิ่งใหญ่ หรือทำไปแล้วนั้นนะก็ สุดท้ายเลยนะครับสิ่งที่ได้ทำไปนั้นอาจจะไม่เกิดความเป็นรูปธรรมขึ้นในลำดับถัดมาก็ไม่เป็นไรครับ นะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยเห็นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีหรือการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยก็ตามแต่ นะครับ การแถลงผลงาน เก้าสิบ วันเมื่อเช้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ผมนะเอ่อเห็นรัฐบาลมาก็หลายรัฐบาลนะครับก็ไม่ค่อยจะมีรัฐบาลไหนละครับ ที่จะได้ จัดให้มีการแถลงผลงานไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีนะนะหรือเก้าสิบวันเหมือนรัฐบาลของนายกแพทองธารที่จัด นะงานอลังการงานสร้างแกรนขนาดนี้ครับ การไปเช่าสถานที่ซึ่งเป็นห้องประชุมของสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ซึ่งใหญ่โตมโหฬาร มีการสร้างสแตนนะครับมีจัดสถานที่เอาเก้าอี้โซฟาตัวใหญ่อยู่แถวหน้าลองลงไปเป็นเก้าอี้ธรรมดา นะครับบนเวทีนั้นนายกแพทองธารยืนพูดอยู่คนเดียวครับนะมีมอนิเตอร์ตั้งไว้ข้างหน้าผมไม่ทราบว่าหน้าจอนั้น มีข้อความอะไรบ้าง นะผู้ฟังก็เป็นรัฐมนตรีแถวหน้าสุดก็เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีผมไม่ทราบว่ากระทรวงไหนเป็นของพรรคไหนบ้างครับนะฮะแล้วก็ถัดจากนั้นไปก็มองไม่เห็นแล้วครับว่าใครเป็นใคร แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นบรรดาสสนะของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักแล้วก็จะมีสสของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นอีกด้วยหรือไม่แต่คงไม่รู้ละครับว่า บรรดาท่านผู้นำเหล่าทัพ นะหรือท่านผู้ว่าการจังหวัดที่มีข่าวว่าจะถูกเชิญมามาที่นี่หรือไปนั่งรวมกันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลผมไม่ทราบนะครับ ครับแต่ว่าการแถลงผลงานในครั้งนี้ นะก็ จัดใหญ่ครับอย่างที่ผมพูดมาครับนะ แต่ว่าผมก็สงสัยนะครับว่าการจัดใหญ่ก็ต้องใช้เงินมาก นะงบประมาณที่นำมาใช้ในการจัด กิจกรรมแถลงผลงานในครั้งนี้ใช้เงินจากไหนครับ ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินหรือใช้เงินของพรรคเพื่อไทยหรือใช้เงินของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย หรือใช้เงินของคุณทักษิณผมไม่ทราบนะครับผมก็ คาดเดาไปแต่นะก็น่าจะเป็นเงินของ เอ่อเงินเงินที่เป็นภาษีเราแหละครับนะเงินของรัฐบาลนะครับเพราะมันเป็นการแถลงผลงานของรัฐบาลนี่นะครับ ก็ใช้สตางค์น่าจะเยอะนะครับผมดูๆแล้วเนี่ยนะครับหรืออย่างไรครับหรือว่าทางสถานีให้ไปใช้ห้องประชุมฟรีๆซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นได้นะครับเพราะเขาก็ทำกิจกรรมทำธุรกิจที่ต้องมีรายรับมีรายได้รายจ่ายเหมือนกันครับจะไปใช้แค่ฟรีๆนั้นก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับ แต่ถามว่าจัดใหญ่ขนาดนี้ นะครับ กับ สิ่งที่มันควรจะได้มาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ให้คุ้มค่ากันนะครับ เอาละครับ ประเด็นที่ รัฐบาลของคุณแพทองธารตั้งไว้ ในการแถลงผลงานในครั้งนี้ ตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโอกาสไทยทำได้จริง นี่สั้นๆนะครับแล้วก็มีการขยายความต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับก็จะเป็นปีทองของคนไทยนะครับ นะ จากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริง ย้ำ นะครับจากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริงหมายความว่า นะผลงานในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบเวลา เก้าสิบ วันที่รัฐบาลทำนั้นมีความเป็นรูปธรรม นะครับ อันจะนำไปสู่นะครับนะสิ่งที่รัฐบาลจะทำในอนาคตคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็จะสามารถทำได้จริงอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ ก็ผมตีความนะตามประเด็นที่ รัฐบาลได้นำมาเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนครับ ผมก็ตั้งใจฟังนะครับ การแถลงผลงานของรัฐบาลเมื่อเช้านี้ นะ ตั้งแต่ดู performance ของนายกรัฐมนตรีดูการพูดการจาการเดินไปเดินมาบนเวทีดู สังเกตดูอากัปกิริยาของคนฟังว่าเขามีความชื่นชมตรงไหนปรบมือในกรณีไหนอย่างไรสาระที่นายกเอามาพูดนั้นตรงตามประเด็นที่ได้เคยพูดไว้นะหรือไม่ครับ แต่ผมก็บอกตามตรงนะครับว่าผมก็ผิดหวังนะ เพราะว่าจริงๆนั้นน่ะสิ่งที่นายกควรจะพูด ก็ต้องคำนึงถึงประเด็นที่ได้บอกไว้กับผู้สื่อข่าวและประชาชนครับ ก็คือเป็นการแถลงผลงาน ผลงานกี่ปีเอ่อโทษกี่วันครับเก้าสิบวันครับ ของรัฐบาลของคุณแพทองธาร นะตั้งแต่รับตำแหน่งเข้ามาเป็นนายกเข้ามาบริหารประเทศในฐานะเป็นรัฐบาลจนถึงวันนี้ นะน่าจะเก้าสิบกว่าวันมันมันมีอะไรบ้างครับที่ประสบความสำเร็จ นะซึ่งผมก็บอกว่าผมก็ตั้งใจฟังนะ นะตั้งใจฟังแต่ผมเรียนตามตรงนะครับ เพราะผมไม่ได้ยินนะครับว่า นายกแพทองธารนั้นได้พูดถึงความสำเร็จอะไรบ้างใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมา ผมไม่ได้ยินนะครับ นะไม่ได้ยินว่าโครงการ Digital Wallet นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีเพราะว่ามันไม่สำเร็จนี่ครับ ไม่ได้ยินว่ารัฐบาลสามารถจะ ลดรายจ่ายของประชาชน นะ นะหรือเพิ่มรายได้ของประชาชนได้ไม่ได้ยินนะครับ ไม่ได้ยินว่ารัฐบาลสามารถจะปรับนะครับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำให้กับบรรดาพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหลายได้ตามที่ได้แถลงไว้เป็นนโยบาย นะครับ นี่ครับผมไม่ได้ยินนะครับ แต่ที่ผมได้ยินคืออะไรครับ นะ ผมได้ยินนั้นกลับ นะเป็นเรื่องของการสั่งราชการ นะโดยตัวของนายกแพทองธารไปยังบรรดารองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในหรือบนเวทีในวันนี้ มอบหมายเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดให้รองนายกคนนี้ มอบหมายเรื่องของการค้าขายข้าวจะปรับเปลี่ยนยังไงให้กับรัฐมนตรีคนนี้รองนายกคนนั้น นี่ครับที่ผมได้ยินผมก็เลยสงสัยครับว่าเอ๊ะวันนี้มันเป็นวันอะไรกันแน่ครับ วันนี้เป็นวันที่นายกแพทองธารจะมาแถลงผลงาน เก้าสิบ วันหรือเป็นการประชุมครม.นอกสถานที่ครับ มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะครม.นอกสถานที่ก็เพิ่งไปประชุมที่เชียงใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองครับ ไงจะมาประชุมครม.นอกสถานที่ที่สถานีที่ห้องประชุมของสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด อีกแล้วครับ ก็ถ้าไม่ใช่การประชุมนอกสถานที่ไงนายกมาสั่งราชการบนเวทีแล้วครับ มันผิดงานหรือเปล่าครับท่านนายก มันผิดงานไหม นะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็บอกว่าผมผิดหวังนะครับ นะเพราะว่าไม่ได้ยินนะผลไม่ได้ยินว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารนั้นใน เก้าสิบ วันนั้นยืนยันว่าได้ทำอะไรบ้างครับ ส่วนอนาคตนั้นผมคง คงไม่รู้จะฟังไปทำไมครับ นะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นนะที่พรรคเพื่อไทยพูดหรือที่รัฐบาลคุณแพทองธารได้แถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภานั้นนะตั้งแต่ ช่วงวันที่เข้ามารับหน้าที่นั้นจนถึงวันนี้หลายเรื่องยังทำไม่ได้ครับ แล้วจะให้ผมไปเชื่ออนาคตในปีหน้านะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างไรครับท่านนายกแพทองธาร ครับก็ ทำใหญ่จริงครับแต่ข้างในนั้นกลวงโบไม่มีอะไรเลยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าหลายท่านที่ได้ฟังนะการแถลงผลงานใน เก้าสิบ วันของนายกแพทองธารนั้นจะเห็นเป็นประการใดครับถ้าเห็นต่างจากผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับนะแต่ว่าเรื่องอย่างนี้นะครับนะก็มักจะเกิดขึ้นเสมอๆกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารครับเพราะว่าผมยังคงยืนยันนะครับว่าด้วยต้นทุนนะในการที่จะนำมาใช้ในการทำหน้าที่เป็นนายกของคุณแพทองธารนั้นมันมีน้อย ต้นทุนก็น้อยประสบการณ์ก็น้อยความเฉลียวก็มีไม่มากครับเพราะนั้นในทุกครั้งทุกโอกาสที่ นายกแพทองธารโชว์เดี่ยว จะมีปัญหาเสมอครับ จะมีปัญหาเสมอ ไม่เว้นแม้กระทั่งครั้งนี้ครับครับท่านนายกครับ ก็อยากจะถามท่านนายกครับเมื่อเช้านี้ท่านนายกไปไหนมาครับ นะผมได้ยินเสียงแว่วๆมาเข้าหูผมว่าเอ๊ะนายกตอบว่า สามวาสองศอกค่ะ ครับถ้าตอบอย่างนี้ก็สวัสดีประเทศไทยครับ